คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันเช่นเดิมครับกับฮานอยธรรมดา 2000 นะครับวันที่ 2 ตุลาคม เมื่อวานนี้เป็นไงบ้างครับ ผลการออกมาแล้ว 41894 ครับ 41894 นะ สูตรเราเงียบหายไปเลยฮานอยธรรมดาเพราะว่า เราไปมุ่งเน้น รัฐบาลไทยเราเข้ามานะ โฆษณานิดนึงประชาสัมพันธ์นิดนึง เมื่อวานนี้เราเข้ามา 9559 เนี่ย9559 เลขล่างไทยนะ สลากไทย อิทธิพลจากนี่5995 นี่ โอ้มี 93 ด้วยนะ983 นี่983 95 ครบหมดเลยนะแต่เราทำชุดเลขล่างนะนี่9339 นี่ชุดแรกเลยไปเข้า 2 ตัวบน ส่วน 9559 นี่เข้า 2 ตัวล่างนะมีเลข 8 เข้ามา 3 ตัวบนตัวนี้ 98 นี่ถ้าจับรวมกันนะ 9398 นี่ 938 983 เลย 893 95 โอเคเพราะว่าเราเน้น 9 เน้น 9 สลากไทยเน้น 9 9 เข้ามาทั้งบนทั้งล่างไม่น่าเชื่อนะอาจารย์เน้น 9 นี่ 3 ตัวบนก็เน้น 9 เข้าวิ่งบนวิ่งล่างนะ จากอิทธิพลสลากไทยฮานอยเลยเงียบเลยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าฮานอยเราเดินดีจำได้ไหม มันสูตรอย่างนี้แหละครับ ที่ว่ามันมีเข้ามีหลุดไม่ใช่มันจะเข้าตลอด ก็ หลุดบ้าง สักงวดนึง <laughs> เมื่อวานนี้ก็ดีใจอยู่นะว่าแปลกๆมันจะเข้าอะไรดีขนาดนั้นนะให้มันหลุดบ้างหน่อยนะ ว่า สังเกตนะเอางี้ถ้าจำได้อาจารย์จะมีไอ iPad นะแล้วจะมีแนวแผ่นสีเขียวมารวมสรุปเมื่อวานนี้แต่หลุดนี่หลุดยาวเลยนะ หลุดไม่ให้หลุดยาวหลุดทุกอย่างเลยพิเศษธรรมดาไม่น่าเชื่อขนาดเราแยกประเภทนะพิเศษธรรมดาVIP 4D หลุดหมดเลย เมื่อวานเนี่ยไม่เข้าเลยวิ่งไม่เข้าสักอันเลย นะไม่น่าเชื่อเลย นี่แหละโอ้ย ก็โอเคเงียบถือว่าเงียบจริงๆเลยหลังจากไอ้นั่นแล้ว นะหลังจากรัฐบาลไทยมาเอาคราวนี้เรามาดูไอ้ฮานอยธรรมดาวันนี้ป่ะดูคร่าวๆไม่มีอะไรมากมายเลยอาจารย์จดมาเรียบร้อยแล้ว ใช้ผลการเรียบร้อยเลยไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับอาจารย์อาจจะ3ตัวบนนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลง2ตัวล่างนี้เปลี่ยนแปลงนิดนึงดูดีๆนะเปลี่ยนแปลงนิดนึงอาจารย์เรียบเรียงใหม่ เมื่อวานนี้ไม่ได้เรียบเรียงใหม่เสียดาย วันนั้นเรียบเรียงใหม่เข้า3ตัวบน2ตัวล่างเลยเอามาดูเด่นบนก่อนครับ สูตรทุกหลักนะคือสูตรมาครบ3ตัวบนนั่นแหละ ใช้ตัว7ตัวมาครบ3ตัวบน7ตัวมาเทียบชนกันนะสถิติล่าสุดนี้41894เมื่อวานนี้41894อัปเดตล่าสุดนะครับ มาเทียบชนกันแล้วเป็นยังไงบ้าง จากทั้งหมดสูตรทั้งหมด100สูตรนะ เราจะได้เด่นบนนี่695 695ตัวที่จะมาจับคู่ตัววินตัวรองก็คือ8021ส่วนเลขดับบน347 ดับบน347นี่เลขดับ347เอา3ตัวเป็นเลขดับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเราจะได้เป็น695 8021โอเคนะครับจดไว้เลยครับ อันนี้เรียงตามลำดับเปอร์เซ็นต์สูงสุดไปหาน้อยสุดนะครับจากซ้ายไปขวา ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น2ตัวล่างก็คือเด่น10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง สถิติล่าสุดแล้วนะครับ41894เมื่อวานนี้ครบ01 02 03มากกันไป สถิติ7งวดไม่ผิดพลาดเลยนะครับ จากทั้งหมด100สูตรเราจะได้เด่นล่างนี่628นี่6ขึ้นมาก่อนเลย6เหมือนกันเอาโอเคครับ เราจะเน้น6นะครับวันนี้ฮานอย628 5193ดับล่าง740เอาละ47ดับไปเลย นะ โอเคครับเราจะได้เด่น6ครับวันนี้628 5193 628 91 51 51 5193 628 5193เอาตามนี้แหละเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ขออนุญาตมันอาจจะเลอะๆนิดนึงนะอาจารย์จัดเรียบเรียงใหม่แล้วเอามาเป็นพวก625ขึ้น ให้มันสัมพันธ์สอดคล้องกับไอ้ตัวนี้มัน695เด่นล่างเรา625แล้วกันโอเคนะครับ มันจะวิ่ง62 6622ตามไปด้วย62 65 69 68 61แล้วก็63ครับ25 29 28 21 23กันไว้ที่59 58ครับ98ชุดนี้อาจารย์ขอเน้นไปที่62ครับ68 25 21 59ครับ แต่ขอ69ไว้หน่อยนะครับ6996เนี่ยบนล่าง เครื่องหมายดอกจันไว้หน่อย เดี๋ยวไปดู3ตัวบนครับ สำหรับชุด3ตัวบนนะครับเราจะได้เป็นตัวนี้ครับ69 65 68 60 62 61ครับ95 98 90 92 91กันไว้ที่58 50ครับ ส่วนตัวนี้ก็เน้นเช่นเดิมครับ69 60นะแล้วก็อย่าลืมครับ62บนล่าง95 92ครับแล้วก็58ที่เครื่องหมายดอกจันคือเลขล่างบนล่าง62 69เพราะฉะนั้นเราจะได้692 629นะครับ695 698 6ขอเป็น9 0 9 5 8 9 5 0แต่สุดท้ายอาจารย์ขอเป็นเลข692ครับ โอเคครับ3ตัวบนเรียบร้อยครับวันนี้นะ ลองดูจะเป็นยังไงเมื่อวานนี้เงียบหายไปวันนี้จะเดินกลับคืนมาหรือเปล่านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย